โรคและอุบัติภัยที่เกิดจากการทำงาน ความหมายของโรคและอุบัติภัยที่เกิดจากการทำงาน หมายถึงโรคและความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติงาน ในขณะที่สัมผัสกับงานที่เป็นภัยจนเป็นสาเหตุให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ หรือเกิดความเจ็บป่วยจนเป็นโรคพิการ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ สาเหตุของโรคและอุบัติภัยจากการทำงาน 1. ตัวผู้ปฏิบัติงาน เช่น เพศ อายุ สุขภาพ ชั่วโมงการทำงาน ระยะเวลา ความรู้ความเข้าใจในงาน ความประมาท ความไวต่อการเกิดโรค 2. สภาพแวดล้อม เช่น เสียง แสง ความร้อน ความสั่นสะเทือน ความเย็น สารเคมี อุปกรณ์ในการทำงาน พลังงานจากแม่เหล็กไฟฟ้า สารกัมมันตรังสี ฝุ่นละออง 3. อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องจักร เช่น ชำรุดสึกหรอ ไม่ถูกขนาด หรือไม่เหมาะสมกับงาน ขาดความไม่สมบูรณ์ อุปกรณ์เครื่องมือที่ขาดการบำรุงรักษา 4. สังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เช่น นายจ้าง หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม โรคที่เกิดจากการทำงาน และแนวทางการป้องกันด้านงานด้านเกษตรกรรม เช่น สารเคมี และยาปราบศัตรูพืช ฝุ่นละอองจากฟางข้าว สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ สัตว์เลี้ยงของเกษตรกร เครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตร โรคที่เกิดจากการทำงาน และแนวทางการป้องกันงานด้านอุตสาหกรรม เช่น สารตะกั่ว สารปรอท สารหนู สารสังกะสี แมงกานีส แคดเมียม โครเมียม ฟอสฟอรัส เบนซิน แอลกอฮอล์ ฝุ่นหินทราย โรคที่เกิดจากการทำงาน และแนวทางการป้องกันงานด้านศิลปหัตถกรรม เช่น เครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีความแหลมคม เครื่องจักรกล โรคที่เกิดจากการทำงาน และแนวทางการป้องกันงานด้านคหกรรม เช่น อุปกรณ์ของมีคม ความร้อน สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม โรคที่เกิดจากการทำงาน และแนวทางการป้องกันงานด้านพาณิชยกรรม เช่น ขาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาด อัคคีภัย การเก็บและกองวัสดุสิ่งของ การป้องกันอุบัติภัยจากการทำงานได้รับความร่วมมือจาก 3 ฝ่าย ได้แก่ 1. หน่วยงานราชการ 2. ผู้ปฏิบัติงาน 3. เจ้าขององค์กร